อันนี้คือ วาล์วไอดีไอเสียเนาะมันเป็นเหมือนสะเก็ด อะไรนะสะเก็ดลูกสูบอะเห็นไหม
ไปไวคือมันเร็ว
ใช่มันโลเดียวอ่ะพี่ ไปไวคือมันเร็วมันขาวเกินไปใช่ไหมพี่ตุ้ย
มันขาวจ้วมากเลยอวบ
ใช่ อันนี้ถึงมือหมอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Can I get a hiya? ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเดินไปเดินมาแบบนี้ ไม่ใช่นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพา บักเฉาก๊วยครับผมไปหาคุณหมอนะฮะหลังจากที่บักเฉาก๊วยมันน็อกซีนีมานะครับผม ก็อย่างที่เล่าไปนะครับเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงผมก็เล่าไปแล้วในคลิปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เลยจะพาบักเฉาก๊วยไปหาหมอใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปผมว่าถ้าเกิดใครเป็น FC ตัวจริงก็น่าจะรู้จักพี่แกนะครับร้านพี่ตุ้ยขอนแก่น 100% นะครับผมจะเอา บักเฉาก๊วยไปทำเครื่องใหม่นะฮะผมเครื่องเก่าถามว่าทำได้ไหมพี่ดูสภาพมันนะครับทุกคน นี่นะครับสภาพมัน อันนี้คือ วาล์วไอดีไอเสียเนาะมันเป็นเหมือนสะเก็ด อะไรนะสะเก็ดลูกสูบอะเห็นไหมแล้วมันจะมีรอยแบบเต็มเลยเห็นไหมทุกคนนี่นะ ในสภาพลูกสูบให้ดูอีกทีนึงหน่อย นี่นะทุกคนแตกครับผม นี่ครับผม แตกหนึ่งสวยพี่สวย นี่เห็นไหม โอ้โหสภาพแบบ ไม่น่าเลย แล้วเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นรอยด้วยนะนี่เห็นไหม เขาเรียกว่าเหมือนมันไปเบียดปอกลูกสูบอะปอกอะไรเขาเรียกปอกอะไรสักอย่างเลยปอกเนี่ยเขาเรียกมันไปเบียดปอกนะฮะ เอื้อนปอกยังวะพี่ เขาเอื้อนปอกยังวะเนี่ย ปอกลูกสูบมันเนาะ นี่นะ แบบว่าพี่บิวอะใส่ฝาครอบซิ่งนะฮะคุณหมอลอสซี่นะฮะรถพี่ก็เลยพังนะฮะน้องๆ <laughs> หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวไปดูสภาพ รถกันหน่อย สภาพรถบอกเลยว่ากลางมากๆครับทุกคน อันนี้ก็เป็นรถของพี่นนท์นะฮะกำลังขัดเงาอยู่เลยนะครับผมนี่คันนี้ไม่มีเก่านะครับผมโคตรใหม่เลยเอ้ยเรื่องอ่อยกลับมาแล้วนะฮะนี่เฉาก๊วยเรานะครับผม ก็ยังไม่ได้ล้างนะทุกคนนะ เราก็จะเอาไปบิ้วใหม่หมดเลยนะครับผมถามว่าพี่ครับแล้วพวกเสื้อพวกอะไรพี่วิวเอาของชุดไหน เอาชุดเดิมที่มันเป็นของเครื่องเดิมนะครับทุกคนแล้วก็เราก็ไปซื้อพวกลูกสูบพวกอะไรใหม่นะครับผมแต่พวกเรือนพวกหัวฉีดอะไรเงี้ยยังจะใช้เป็น ของเดิมอยู่นะครับผมคันนี้ก็ยังที่เคยเล่าให้ฟังนะครับก็คือมันเป็น E85 นะครับผมและ E85 จูนกล่องมาเรียบร้อยนะครับผมมีเดินหอบด้วยนะฮะนี่นะครับผมสภาพแบบกลางมากเลยทุกคนนะแบบจอดแอ่งแมงอยู่หลายวันแล้วนะนี่คือไม่ได้ขับเลยนะครับมันจะขับได้ไงล่ะไม่มีเครื่องเหรอบ้าบอคอแตกมันฟัก <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะ ยกไปหาพี่ตุ้ยให้พี่ตุ้ยจัดการให้ดีกว่านะครับผมนะ รับรอง เดี๋ยวได้รู้ GPS แน่นอนสำหรับคนที่แบบว่าพี่วิวจับ G บักเฉาก๊วยหน่อยพี่ผมอยากเห็นความเร็วบักเฉาก๊วย เร็วๆนี้นะครับผมมีแน่นอนนะฮะโอเคเราไปเจอกันที่นู่นไป โอเคครับตอนนี้เราเอารถขึ้นเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแค่เอารถขึ้นเหงื่อกูแตกเป็นลิตรเลยครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอารถไปร้านพี่ตุ้ยนะครับท่อ พี่วิวจะเปลี่ยนท่อไหมไม่ครับท่อยังเอาเป็นสแตนเลสยกใบของช่างแอร์อยู่นะครับผมเราจะเอาเราจะเอาท่อใบนี้นะครับไป test จับ GPS ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับต้องติดตามชมว่าน้องเฉาก๊วยจะไปอยู่ในลูกสูบที่กี่มิลลิเมตรนะครับผม เนี่ยอยู่ข้างหลังอะ สภาพแบบ ไม่ได้เลยกูวิ่งโลเดียวแม่งน็อกซีนีมาเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหมันแบบ มันเกินคาดเกินฝันนะครับผมก็เข้าใจอยู่นะว่าเราอ่ะขี่ท่อพาหมก ไอเสียมันอาจจะระบายไม่ทัน
แต่มันก็เร็วเกิน
แต่มันก็เร็วเกินใช่ มันเร็วเกินนะจริงๆเฮ้ยใครมีประสบการณ์เคย ทำแบบทำลูกอ่ะลูก53ทำลูกอะไรก็แล้วแต่เอาท่อผ่าหมกวิ่ง คนที่แบบว่าทำเครื่องแต่เอาท่อผ่าหมกวิ่ง เคยวิ่งโลเดียวแล้วพังไหมคอมเมนต์บอกหน่อยด้านล่างนะครับผมใครมีประสบการณ์เอาท่อผ่าหมกวิ่งทำเครื่องนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยครับผมว่า สรุปแล้วมันทนหรือเปล่าใส่ท่อผ่าหมกแล้วเครื่องมันน็อกง่ายขนาดนั้นเหรอก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่ผมลงคลิปไปคลิปแรกตอนที่บักเฉาก๊วยมันพังนะครับผมก็ไปอ่านดูก็ว่าลูกสูบแตกบ้างอะไรนะข้อเหวี่ยงเหรอใช่ไหมข้อแตกข้อก้านหักอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ไปอ่านดูอยู่นะฮะก็สรุปแล้วก็คือลูกแตกนั่นแหละนะ โคตรเซ็งว่ะจริง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านพี่ตุ้ยนะครับผมขับรถแป๊บหนึ่งนะ เอาให้พี่ฟี่ขับนี่หว่าลืมไป กูก็นั่งตากแอร์โอ้บอกเลยโคตรร้อนอ่ะ เมื่อวานฝนตก แต่ที่มือนี่ฝนสิตกอีกบ่ตกว่ะ
โอ้กระตกเบิ่งเมฆดูเบิ่ง
โอ้ยมันสิตกยังมือขึ้นนี่แล้ว
ดีดี
ยังมือเว้นบ่ตกนี่เหรอ แม่ความหมายน่ะอยากให้ฝนตกยามมือเว้นเว้ย
ยังไม่
<laughs> อยากให้ฝนตกตอนกลางวันนะฮะเพราะว่าแม่งร้อนมากเลย
แต่ว่า
ร้อนจริงๆนะฮะ
ยามเมื่อคืนมันฮ้อนเนี่ย
ยามเมื่อคืนมันฮ้อนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านพี่ตุ้ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาบักเฉาก๊วยลงเรียบร้อยแล้วต้องถามพี่ตุ้ยว่า step ต่อไปเอาบอกเลยแล้วกันว่ายังทำ53เหมือนเดิมนะครับผมเราจะไม่ทำลูกใหญ่ลูกโตนะฮะเดี๋ยวขี่ลำบากนะครับผมเอาแค่53พอขี่สนุกสนานกับเพื่อนๆก็พอแล้วนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ได้ขี่หรอก เอาไว้จอดโชว์โกโก้เฉยๆนะเผื่อสาวเห็นแล้วแบบว่าทิ้งเบอร์ไว้ ไม่ใช่นะครับผมล้อเล่นเฉยๆนะครับก็เอาเป็นว่าเปลี่ยนลูก53เหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนอะไรบ้างต้องถามพี่ตุ้ยนี่นะครับพี่ตุ้ยสวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับต้องถามพี่ตุ้ยเลยครับพี่ตุ้ยครับ53รอบนี้เราจะเปลี่ยนอะไรบ้างครับพี่ตุ้ย
เปลี่ยน เสื้อ
ครับ
เปลี่ยนเสื้อใหม่ฝาใหม่
ครับ ครับ
ลูกใหม่
ลูกใหม่
แคมใหม่
อืม
หัวฉีดใหม่
อืมอ๋อหัวฉีดก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมพี่
แค่นั้น หัวฉีดก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อพี่ตุ้ยอยากจะถามพี่ตุ้ยอีกนิดนึงพี่ตุ้ยทำไม รถผมมันถึงไปไวจังเลยพี่
ไปไว
สาเหตุหลักๆอ่ะ
ไปไวคือมันเร็ว
ใช่มันโลเดียวอ่ะพี่ ไปไวคือมันเร็ว
เดี๋ยว
มันเร็วเกินใช่ไหม
ไม่ใช่รถเร็วเนี่ย
ถ้าตามที่ถอดมานะครับก็คือน้ำมันมันบาง
ครับ น้ำมันบางนี่ผมที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยคือแบบมันขาวเกินไปใช่ไหมพี่ตุ้ย
มันขาวจ้วมากเลยอวบ
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
อย่างน้อยมันต้องมีเขม่าออกมาด้วย
ต้องมีเทาๆหน่อยนิดนึงใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับเทาๆดำๆหน่อยใช่เป็นมัดๆใช่
เป็นมัดๆมันอะไรนี่พี่
เป็นมัดๆนี่ไงมัดรวมมานี่ข้างในนี่
อ๋อ โอ้เริ่มงงละโอเคสรุปว่าที่ทำให้ลูกแตกก็จะมี
มันร้อน
หนึ่งเลยก็คือเรื่องถ้อยเสียก็มีส่วนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ท่อหมกก็มีส่วนเพราะมันระบายไม่ทัน
ใช่
ครับเรื่องน้ำมันก็มีส่วนเหมือนกันมันบางเกินใช่ไหมพี่ก็อย่างที่เราบอกนะครับไปเมื่อกี้หัวฉีดเรือนยังใช้ของเดิม
ใช่
ลูกสูบแล้วก็อะไรพี่เสื้
เสื้อฝา
อฝาแล้วก็แคม นี่ที่เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม มีอะไรอีกไหมพี่ที่เราต้องเปลี่ยน
ก็
ไม่มีละ
หัวเทียนพวกหัวเทียนอะไร
อ๋อหัวทงหัวเทียนนี่เปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมพี่อ๋อนี่นะฮะ
สปริงวาล์วด้วย
อ๋อสปริงวาล์ว
สปริงเบาน่า
อันนี้คือเป็นของเดิมที่มันติดรถผมมาใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
เราใช้ แบบ
ในชุดที่เขาทำมา
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบตลาดเราใช้แบบตลาดทั่วไปก็ได้
อืม ตลาดก็ใช้ได้เหมือนกัน
แรง
นะ
แล้วก็
ได้เหมือนกัน
พวกตัวทำตัวกดโซ่ทำอะไรด้วย
ตัวกดโซ่ใหม่ด้วย
ใช่
อ๋อนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเก่ามันนะครับผมชุดใหม่ยังไม่มานะต้องรอติดตามชมนะครับผมต้องขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่ติดตามชมน้องเฉาก๊วยนะครับนึกว่าทุกคนจะลืมแล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ตุ้ยด้วยนะครับที่รับอุปถัมภ์น้องเฉาก๊วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมอันนี้ถึงมือหมอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ตุ้ยมีอะไรอยากจะฝากไหมฮะฝากร้านไหมพี่
ร้านก็ที่เดิมครับซอย 5
อ่า
แต่ที่จริงมันชื่อกลางวัน5ครับแต่ไม่เรียกว่าซอย5
กลางวานห้า อ๋อ
กลางวัน5
ซอยกลางวานห้าอยู่บ้านกอกนะครับขอนแก่น 100% เข้ามาน่าจะไม่ถึง500 เมตรแล้วพี่เนาะอยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับ
เจอผ้าใบสีแดง
ใช่เจอผู้หญิงเจออะไรก็เลย
ประมาณ 400 เมตร เจอผู้หญิงก็โบกเอ้าเข้ามาเลยน้องเลยปีประตูปึ้งปังปึ้งปังแล้วพ่อแม่นหยอกหยอกหยอกขอบคุณพี่ตุ้ยนะครับผม
เอาเลยครับ
โอเคครับแล้วเราก็จะเอาปอกเฉาก๊วยฝากไว้ร้านพี่ตุ้ยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนรถเสร็จนะครับผมหรืออาจจะแวะเวียนมาเล่นตอนกำลังประกอบกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อ่ะ
ปีหนึ่ง ประมาณปีหนึ่ง
ปีนึงเลยเหรอพี่
ปีไม่อีกได้ขี่ปีหนึ่ง
เนี่ยอ๋อยาวอุ้ยปีนึงก็ยาวอยู่นะ
อยู่นี่ไม่ทำลำอย่างเดียว
อยู่นี่ไม่ทำลำอย่างเดียวนะครับผมปูสาดนอนนะครับผมเอิญสาวมาเข้าประตูห้องแล้วก็ปิดประตูเติมเติมเติมเลย <laughs> หยอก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 อ่ะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะผม แล้วก็ฝากร้านไปด้วยขอนแก่น 100%รับทำอะไรบ้างพี่
ทำ
ทำทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม มีเพจไหมพี่ หรือติดต่อที่ Facebook ส่วนตัวได้เลย
เพจก็มีครับเพจก็
เพจก็มี
ขอนแก่นร้อยเปอร์ที่นี่ซอย5
ขอนแก่น 100%ที่นี่ซอย 5 เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ นะครับผม หรือติดต่อส่วนตัวได้ไหมพี่
ได้ครับ
ติดต่อส่วนตัวนะครับผมพี่ตุ้ยเฟซพี่ตุ้ยตรงนี้ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามชม story บักเฉาก๊วยเวอร์ชันใหม่ด้วยนะจ๊ะ แรงแน่นอนจ้ะ สำหรับคนที่รอ GPS ก็รอไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาจ้ะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ขอเถอะนะ นะ นะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะ3 2 1แยกแก้ว